สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมช่องเด็กเชื่อประกันนะครับวันนี้เราจะมาทำ EP 2กันแล้วนะครับ EP 2คือ EP หากล้วยด่างครับ แต่วันนี้ ผมอาจจะตอน กับคลิปนู้นนะครับคลิปที่ผมพาไปดูที่ผมไปตอนมา สั้นๆนะครับคลิปนู้นเดี๋ยวผมจะเอามาตัด เข้าในอันเดียวกันนะครับนี่เรามาดูตอนผมมาได้มาทีแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูเลยครับ นี่นะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ตากล้องพากดีกว่าครับ
นี่นะครับกล้วยที่ลูกพี่ผมหาได้นะทุกคน นี่ครับ เห็นไหมครับด่างตรงนี้นะที่เส้นตรงนี้เลยนะครับ
มันอาจจะดูไม่ชัดนะครับในกล้องครับ
นี่ครับตรงนี้ เห็นไหมครับทุกคนนั่นไงมันจะสะท้อนนิดนึงนะ
แล้วก็ต้องขอไปนะครับมีเสียงฝนนะครับ
เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก
ฝนตกนะครับ
นี่นะ
นี่ครับดูครับฝนมาตกตอนอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้ครับ
นี่ครับทุกคน ต้นอะไรไม่รู้นะตอนแรกผมมากับลูกพี่ผมนึกว่ากล้วยนะ
แต่
แต่พอดูมันไม่ใช่กล้วยนะทุกคน
นี่มันด่างครับ
มันด่างเนอะ นะครับ
ครับถ้าใครรู้ว่าต้นไอ้นี้
ถ้าใครรู้ก็ต้อง
คอมเมนต์มาด้วยครับ
ขอฝากคอมเมนต์มาด้วยนะ
นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูต้นนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนี่ครับมันก็คือหินอ่อนนะครับหินอ่อน
แล้วก็ ทุกคนเคยเจอต้นอันนี้ไหมครับ เขาเรียกว่าต้นกระตือด่างครับต้นกระตือ นี่ครับที่ด่างอยู่ตรงนี้นะครับที่ด่าง
นี่ครับนี่ครับอันนี้ครับอัน
ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ทุกคนเห็นไหมใช่ไหมครับ
นี้ครับ
แล้วก็ตรงไหนแล้วนะครับ
นี่กล้วยลายผมนะครับหินอ่อนทั้งนั้นครับ
กล้วยด่างนะกล้วยด่างอ่อน
นี่ครับเรามาดู นี่ครับต้นนี้ที่ผมเพิ่งไปได้มาในกระถางครับ ในกระถางต้นไม้ครับ
โอ้ด่างฮะ
หินอ่อนในกล้องมันอาจจะดูไม่ชัดนะครับ
นี่ครับตรงนี้นะ หินอ่อน โอเคนะมันจะโฟกัสลึก อ๋อนี่ทุกคนนะ
นี่ครับเป็นเส้นเห็นไหมครับเป็นเส้นนะครับ
เป็นเส้นนี่ครับ
นี่ครับมันเป็นเส้นเห็นไหมครับนั่นแม่ครับ
นี่ครับ
อ่านครับนี่ครับอีกนี่ต้นนึงครับ
เป็นเส้น
นี่ก็ด่างเหมือนกันนะครับ
นี่ครับ
เป็นอ่อนเหมือนกันนะครับ ในกล้องมันดูไม่ชัดเลยครับ
หินอ่อน
นี่ครับนี่เรามาดูต้นนี้ครับหินอ่อนชัดเจนครับตอนนี้
ต้น
เห็นไหมครับเป็นขีดด้วยนะเห็นไหมครับเห็นไหมครับเป็นขีดด้วยครับนี่ตัวนี้นะครับตัวนี้
อ่อน อะไรมันเกี่ยว พวกนี้เนี่ย เพิ่งไปหาเกือบทุกต้นเลยนะ
หินอ่อนทั้งนั้นครับนี่ครับนี่เพิ่งไปหามาครับ
เพิ่งไปหาใหม่
นี่ตัวนี้ก็หินอ่อนครับนี่ครับเป็นขีดทั้งนั้นครับ นี่ตัวนี้ก็หินอ่อนครับนั่นเป็นขีดด้วยครับ ใบด้านซ้ายครับ ด้านขวาอันนี้ตัวนี้ก็เป็นขีดครับ
หินอ่อน
นี่ครับหินอ่อนหินอ่อนชัดเจนครับนี่ตัวนี้ครับ นี่ครับหินอ่อนนี่ที่เพาะไว้นะครับอันนี้ มันก็แน่ชัดแต่เดียว ก่อนนู่นครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูต้นไม้ด่างที่ผมเพิ่งหาได้มานะ
นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูกล้วยกันก่อนนะครับ
นี่ครับ
นี่ครับดูครับงูครับสวนกล้วยครับ
สวนกล้วยนะ
นู่นครับมีแต่สวนกล้วยครับ
สวนกล้วย
นี่ครับไม้ด่างไม้ด่างครับไม้ด่าง
ต้นไม้ด่างนะ นี่นะต้นไม้ด่างอยู่นี่
ฝนมันตกครับออกไปไม่ได้ครับ
ครับ ต้นอะไรแล้วไม่รู้นะครับทุกคนด่าง เป็นต้นไม้ด่าง ที่ ด่าง สวยไหมไม่รู้นะครับ ถ้าทุกคนว่าสวยก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะ ทุกคนจะชอบหรือเปล่าไม่รู้นะ
นี่ครับ นี่ครับนี่นู่นมีต้นไหนนู่นด่างด้วยนะ
ต้น
จะไปใช้ปีนปิด ขนเนี่ยนะครับ เพราะว่านะ นี่ครับดูกระดางครับกระดาง มีด่างๆทั้งนั้นครับ นี่ครับนี่ ทำไมท่านผู้ชมทุกคนไม่เห็นดิ ดูตัวนี้ครับคนนี้ด่างเท่เลยครับ นี่ตัวนู้นด้วยครับ มีด่างๆทั้งนั้นครับผม กล้วยด่างครับผมกล้วยด่าง
กล้วยด่างก็มีเยอะนะ นี่ ไม่รู้จะทำอะไรดีนะช่วงฝนตก
ใช่ครับฝนมันก็ตกครับ ดูครับโอ้มีแต่คนตกครับ
ฝน ลงเม็ดนะ ต้นนี้เนี่ย ด่างงามจริงๆนะต้นนี้
ในกล้องอาจจะดูไม่ชัดครับ
นี่ครับ นี่ขีดตรงนี้เลยนะขีดตรงนี้แล้วก็มันจะมีเส้นๆตรงนี้อยู่เนี่ย นะฮะนั่นไงทุกคนในเรื่อง
นี่ตัวนี้ก็ด่างครับผม
ตรงนั้นก็ด่างเลย
นี่ครับเป็นเส้นอยู่นะครับนี่ไม่ต้อง
นี่ฮะ
นี่ครับเห็นว่าเป็นเส้นอยู่ครับอาจจะมองเห็นนะครับ ตัวนี้ก็มองเห็นครับชัดเจนนะครับในต้นไหนแล้วครับว่ามัน ต้นนี้ไหนวะต้นนี้หรือเปล่าวะ ที่มีขีดสีขาวทุกคน ต้นนี้นะครับ
ต้นเล็กนะ
มีต้นเล็กกระด่างครับผมต้นเล็ก มีอยู่สองต้นนะครับ ด่างแท้อยู่หลายต้นนะครับผม
ด่างแท้สองสามต้นเลยนะครับทุกคนด่างแท้มาก
ย้อนแสงครับย้อนแสงครับตอน
มันจะอาจจะต้อง
มันย้อนแสงครับ
ต้นนี้เนี่ยมัน
นี่ครับ นี่อีออนชัดเจนครับตัวนี้
นี่ครับต้นตรงนี้อยู่ตรงนี้นะนี่เส้นมันนะ อยู่เส้นอยู่เลยนะนี่ก็วิธีการดูด้วยนะ
นี่ครับนี่ครับ วิธีการก็เดี๋ยวผมจะพาไปชุบน้ำให้ดูครับ
นี่นะ
อาจจะสั่นๆนิดนึงครับเมื่อกี้ เอาไปแล้ว นี่ครับ
นี่ครับ มานี่ทุกคนก็จะเห็นแล้วนะครับ
นะครับเห็นไหมครับ ใบด้าน ขวามือครับ
ด้านขวามือก็ลายเลยนะ
ด้านซ้ายมือก็ลายครับผม นะครับอาจจะดูไม่ชัดนะครับ
ยังไม่ชัดนิดนึงต้องขอไปด้วยนะ
อาจจะดูไม่ชัดอะไรนะครับ นี่ผมจะพามาดูครับ มีต้นไหนว่าที่มีสีอยู่ด้วยครับ ต้นนี้มีสีกว่าเพื่อนครับ ทุกคนรู้ชัดไหมครับ นี่ครับต้นนี้ครับนี่ต้นนี้ครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยว โอเคครับ ถ้านั้นเดี๋ยว ผม จะพาทุกๆคนไปดูนะครับ ใน EP หน้าเดี๋ยวจะพาไปหาไม้ด่างกันนะครับ
ไม้ด่างฮะมันจะเป็นพวกพืชด่างอะไรพวกนี้นะ
ทางนี้ย้อนแสงครับยืนทางนี้ดีกว่าครับ
นี่นะ ก็สำหรับ EP หน้าครับผม กับลูกพี่ผมเนี่ยจะพาทุกคนไปหา ไม้ด่างฮะต้นไม้ด่างเลยนะ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ ผมต้องขอลาไปก่อนแต่อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเด็กชอบหาปลากัดนะฮะแต่สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ